สวัสดีครับ วันนี้จะมาประดิษฐ์อย่างจากอย่างหนึ่ง อันนี้คือไม้ แถวบ้านจบแจ้ง เอิ้นไม้สังไพรนะครับ เนี่ยประมาณนี้ ขนาด ตัดตัดตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ตัดเป็นช่วง ช่วงอย่างนี้ประมาณนี้ ตัดออกเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับมันจะเป็นท่อนทีละ กระเดือยตัดมา แค่นี้ มาทำการตัดเลย อันนี้ผมมีเห็ดไปบ้างแล้วครับ ตัวนี้ก็จะเห็ดตัวนี้ลงมือ ประมาณ สามนิ้ว ประมาณนี้ครับ ยังบ่บอกว่าจะเฮ็ดหยังแต่บางคนอาจจะรู้แล้วแหละ เลยบ่ถนัดรายงาน เปลี่ยน เลยบ่ถนัดปานใด โอเคเลย จังหวะนี้ พยายามเลื่อยให้มันตรงๆนะครับ นี่หลุดมาแล้ว เป็นกับของมีคมต้องระวังนะครับ จะได้ชิ้นส่วนแบบนี้ คิดออกหรือยังครับว่ามันจะเป็นอีหยัง มา ทีนี้เราก็เตรียมอีกส่วนหนึ่งอันนี้ได้ส่วนแรกแล้ว นี่นะครับส่วนแรก อีกส่วนหนึ่ง ตัดออกมากันนะครับตัดมัน ตัดออกมาประมาณนี้ ให้มันสามารถเอ่อ เฮ็ด เหมือนไม้ตะเกียบนะครับ แต่ต้องเหลาหน่อยนึง เราให้มันแย่ในหูนี่ได้ แค่นั้นเองคอนเซ็ปต์ ของเล่นบ้านๆ แต่ว่า สนุกโคตรๆ เด็กน้อยทุกมื้อนี้เด็กสมัยนี้คือสิบ่เล่นกันแล้วครับ เพราะทุกมื้อนี้มัน ของสำเร็จรูปมันเยอะ Made in China เพียบ เด็กสมัยก่อนต้องเล่นแบบจินตนาการสิล่ะครับ แต่ว่า เล่นแบบนี้มันต้องใส่กับ แนว ต้องเล่นกับของมีคมนะครับต้องระวัง เอ๊ะมันจะเป็นอิหยังน้อ มันสิเป็นอันที่คิดไปบ่น้อ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว นี่ต้องบอกเลยครับนี่ ต้องบอกลูกหลานว่านี่แหละของเล่น ของพ่อแม่สมัยของพ่อสมัย เป็นเด็กน้อย บ่ได้ซื้อได้หาครับประดิษฐ์เอง น้อยครับ ที่เสียเงินไปกับไอ้ของเล่น อ่า นี่ เพื่อหยังครับ ที่เฮ็ดอย่างนี้ก่อนเพื่อ อยากให้ตัวนี้มันแน่นครับ เนี่ย ตัวนี้กับเนี่ยมันแน่น ไอ้เชือกตัวเนี้ย เราต้องเหลา เหลาให้มันแบบแทงทะลุได้ อืม ถ้าผู้ใดเก่งเฮ็ดเก่งนะครับ เฮ็ด มีเทคนิคดีๆก็เฮ็ด เฮ็ดมาสู่กันเบิ่งได้ ผมก็บ่ได้เก่งขนาดใดดอกครับ แต่ก็เฮ็ดเล่นประจำสมัยเด็กน้อย ทุก คิดว่าทุก ทุก ทุก ทุกปีอะ ของเล่นเนี่ย มันต้องได้เฮ็ดเล่น นี่ ได้เฮ็ดของที่มันสูญหายไปแล้ว กลับคืนมาใหม่ คิดว่าแต่ละจังหวัดก็มีเล่นคือกัน แต่เอิ้นชื่อคนละชื่อ ผมถามแฟนผมแล้ว สารคามบ่ได้เอิ้นว่า บ่ได้เอิ้นคือกันนะ เอิ้นอีกแบบหนึ่ง หนองคายบ้านจอมแจ้งบ้านผมนี่ เอิ้น เดี๋ยวนะ เทคนิคครับ เทคนิค นี่ ต้องให้มันสุดมาจั่งเฮ บ้านจอมแจ้ง หนองคายเอิ้นบั้งโก๋ครับ <laughs> ให้เปรียบไปแล้ว ของเล่นทุกมื้อนี้มันคือหยังครับ มันก็คือปืนอัดลมครับ แต่อันนี้มันเป็นปืนอัดลมสมัยผมเล่น เฮ็ดจากไม้ไผ่ ประดิษฐ์เอง กันไปกับกับหมู่ฝูงนี่ครับ ทุกคนเป็นเฮ็ดเป็นเบิด รุ่นผมนี่ บ่มี บ่มีผู้ใดเฮ็ดบ่เป็น ทักษะก็เหมือนแบบว่าจั่งใดล่ะ มันเหมือนกับ เหมือนการ ฝึกทักษะการใช้มีดไปในตัวเลย นี่ครับ ต้องลองหมุนเบิ่งว่ามัน ติดขัดบ่ ติดขัดหม้องใดบ่ นี่ ได้แล้ว เกือบได้แล้ว เกือบเสร็จแล้วบั้งโก๋ ตกแต่ง ตกแต่ง ให้มันเรียบๆหน่อยครับ เวลานั่งเหลี่ยมมันก็ได้ นั่น นี่ ที่นี่เทคนิคในการ ที่จะให้มัน work เวลาจะตัดมันบ่ได้เอาแค่นี้นะครับ ผมจะเว้นจะมานิ้วมือหนึ่งเนี่ย วัด วัดจากปลายเนี่ย แล้วผมจะตัดออก ให้ว่า ประมาณนี้เนาะ เนี่ย แล้วผมจะ ตัดออกประมาณนี้ เนี่ย ผมจะบดเหลือมันนะ เนี่ย จากไม้เนี่ย นี่โฟกัสปะเนาะงานนี่ นี่นะ นี่ นิ้วมือหนึ่งเนี่ย วัดเลย จากปลายไม้ แล้วก็ตัดออก พอเราจะบ่ให้ไม้มันทะลุไปครับ เราจะอาศัย แรงลม อ่า นี่ ปืนอัดลม สมัยรุ่นพ่อ ฮ่าฮ่า นี่แหละครับของเล่นบ้านๆ ที่ เอ่อ ไม่ต้องมีอย่างมากมาย ทีนี้กระสุน อ่า กระสุน อ่า จริงๆแล้วผมเพชรเตรียมไว้อันหนึ่งแหละ เฮ็ดเล่นไปแล้วอันหนึ่งอะนะ บ่มีอย่างมากมายครับ กระสุนครับ ถ้าหาบ่ได้จริงๆ จริงๆแล้วสมัยก่อนมีเป็นหมาก อ่า หมากงิ้ว น้ำ อ่า แล้ว กระดาษครับ นี่กระสุนของเรา ทีนี้ก็มาลองเบิ่งครับ ว่า ปืนอัดลมเรานี่มัน มันเวิร์กขนาดใด ให้มันพอดี บ่ต้องเฮ็ดลูกใหญ่ครับ ส่ำนี้ครับ นี่ เข้าไปในรูเลย ให้มันแน่นครับ ตอก นี่ขั้นตอนสำคัญเลยครับนี่ การตอกนี่บ่ธรรมดาเด้อนี่ นี่ครับ นี่การเล่น ทีนี้มาเบิ่งว่าผลงานมันสิเวิร์กขนาดใด อ่า หมู่ว่าได้ยินเสียงบ่ครับ แสบนะครับนี่ ถ้ามันถ้าถ้ายิงไปถือคนนี่หรือว่าถือไอ้นั่นนี่ บ่ธรรมดาคือกันนะครับ ความรุนแรงของมันน่ะ นี่แหละครับบั้งโก๋เอิ้นบั้งโก๋บ้านจุ๊บแจ้งบั้งโก๋แต่อ่า สารคามเอิ้นเอิ้นอีกอย่างหนึ่งผมลืมแล้วแฟนผมเว้าอยู่ นี่ครับ นี่การบรรจุกระสุน เมื่อก่อนเนี่ย มันต้องจับ อ่า นี่ เห็นไหมครับ ของเล่นบ้านๆใช้ของเล่นบ้านๆบ่ต้องซื้อบ่ต้องหา แล้วก็ เล่นกับเพื่อนฝูง แต่ว่าเวลาเล่นก็ต้องระวังนะครับ อย่าไปยิงใส่ตากันเด้อ บ่ธรรมดานะครับ นี่แหละครับ ก็เรียกว่าเอ่อภูมิปัญญาชาวบ้าน เด็กน้อยสมัยแต่กี้ เขาเล่นกัน เขาบ่ได้ไปซื้อหาดอกครับ แล้วก็ เล่น โอ้เล่นแรงแล้วนี่ ฮะ ไกลนะครับนี่สิบเมตรได้เด้อครับนี่ นี่แหละครับ บั้งโก๋บ้านจอมแจ้งผู้ใดเฮ็ดเป็นมีเทคนิคดีๆก็ บอกกันมานะครับเด้อ ว่า เฮ็ดจั่งใด <laughs> ครับสวัสดีครับ